ส่องโมเมนต์คลั่งรัก ดาราสาวโอ๋ ภัคจีราแฟนรุ่นน้องจนเพื่อนๆหมั่นไส้ แฮปปี้สุดๆกับรักครั้งใหม่ของสาวโอ๋ ภัคจีรา หลังจากที่ได้เปิดตัวใช้คำว่าแฟนได้เต็มปากเต็มคำกับรุ่นน้องดีกรีเป็นถึงทนายอย่างเบียร์-สรณัฐ เราก็จะได้เห็นโมเมนต์หวานๆของทั้งคู่เนี่ยอยู่เรื่อยๆ และล่าสุดเพื่อนสาวของโอ๋ ภัคจีรานั้นก็ได้โพสต์เอง กับคลิปที่เห็นแล้วเนี่ยต้องบอกเลยค่ะว่าจะหยุดแซวเพื่อนแล้วนะ แต่คำสุดท้ายมันน่าหมั่นไส้ที่สุด โดยในคลิปเนี่ยหนุ่มเบียร์นั้นได้ถามภาษาอังกฤษจนได้ถึงคำที่ว่าผักอะไรสวยที่สุด สาวโอ๋นั้นก็ตอบว่าผักจีรา
แล้วผักอะไรสวยที่สุด
ภัคจีรา
งานนี้แฟนคลับต่างก็เข้ามาคอมเมนต์แซวกันจำนวนมากเลยล่ะค่ะ ก็เล่นหวานกันซะขนาดเนี้ยไม่ให้แซวได้ยังไงกันคะเนี่ย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ